สะใภ้เมืองเศรษฐีแหล่งน้ำมัน เปิดสี่สาวคนดังมีแฟนเป็นชาวอาหรับ รวยระดับอภิมหาเศรษฐีเจ้าของบ่อน้ำมัน เป็นไฮโซเบอร์ต้นๆของประเทศ แถมบางคนยังมีดีกรีเป็นถึงพระสหายของเจ้าชาย จึงไม่แปลกแหละครับ ที่ชีวิตของพวกเธอนั้นจะสุขสบาย ดังมหาราณี จะมีสาวสวยคนไหนบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ สี่ พอร์ช่า พัชรมน นางฟ้าสาวไทย ผู้กุมหัวใจทายาทไฮโซอภิมหาเศรษฐีที่รวยติดอันดับหนึ่งในห้าของดูไบนั่นก็คืออดิล ซารูนี ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณมูนา และหม่อมราชวงศ์อาเมนู อัลซารูนี เป็นหนุ่มสุดฮอต popular หน้าตาหล่อเหลาสไตล์ลูกครึ่งตะวันออกกลางครับ โดยทั้งคู่พบรักกันอย่างบังเอิญที่ฟิตเนส ก่อนที่จะกลายมาเป็นคู่ชีวิต ซึ่งหลังจากแต่งงานพอร์ช่าก็ตัดสินใจลาออกจากการเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินอาหรับเอมิเรตส์เพื่อมาทำหน้าที่ภรรยา ดูแลสามีที่ตอนนี้เข้ามารับช่วงสานต่อกิจการหมื่นล้านของคุณพ่อ เธอนั้นใช้ชีวิตราวกับเจ้าหญิงในอาณาจักรหรูหราครับ แถมยังมีแม่สามีที่น่ารักเข้ากันได้ดี บอกได้คำเดียวว่าชีวิตของพอร์ช่า perfect อย่างกับเทพนิยายเลยจริงๆครับ คนที่ สาม แองจี้ เฮสติ้ง อดีตนางเอกสาวสวยที่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นภรรยาแสนล้านครับ แต่งงานกับสามีนักธุรกิจสุดหล่อทาริคาดูมี หนุ่มลูกครึ่งสิงคโปร์คูเวต เจ้าของดวงตาคมคาย คิ้วดกเข้ม ที่มองแล้วนึกถึงเจ้าชายจากแดนทะเลทรายซะจริงๆครับ ไม่เพียงแค่หล่อเท่นะครับ แต่ว่าทาริกยังมีดีกรีเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันแห่งคูเวต รวยชนิดที่ว่าใช้เงินทั้งชาติก็ยังไม่หมดเลยครับ โดยทั้งสองนั้นคบกันมากว่า สิบหก ปี เส้นทางรักยาวนาน หวานละมุนไม่เปลี่ยน ถึงจะมีลูกชายสองคนเข้ามาเป็นโซ่ทองคล้องใจ และเป็นทายาทธุรกิจบ่อน้ำมันรุ่นต่อไป แต่สามีก็ยังดูแลแองจี้ดีมากๆ อบอุ่น โรแมนติก เป็น family man ที่ดีต่อใจ ไม่รู้แองจี้ทำบุญมาด้วยอะไรนะครับ ชีวิตถึงได้ดีดีจนสาวๆ ต่างอยากจะมีอาชีพเป็นแองจี้กันเลยทีเดียวครับ คนที่ สอง เจน เจนธิรา ทายาทรุ่นที่ สาม ของนมเปรี้ยวบีทาเก้น แต่งงานกับเดเนียลดีน อิซาคาเลบิกครับ เซเลบหนุ่มไฮโซจากประเทศบรูไน บอกเลยนะครับว่าถึงสามีของเธอจะไม่ใช่คนอาหรับ แต่ความมั่งคั่งและความหล่อเหลาไม่แพ้หนุ่มตะวันออกกลางเลยสักนิด หน้าตาคมคายสไตล์เอมิเรตมาก เป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงจากสังคมชั้นสูง และเป็นพระสหายคนสนิทของเจ้าชายอับดุลมาทีน รัชทายาทสุดหล่อแห่งราชวงศ์บรูไนดารุสซาราม เรียกได้ว่าชีวิตก่อนแต่งงานของเจนนั้นดีอยู่แล้วนะครับ แต่หลังจากแต่งงานดีกว่าเดิมไปอีก ควงคู่สามีแฟนหนุ่มท่องโลกกว้าง ไปในสถานที่หรูหราสวยตระการตา ระดับ วี วี ไอ พี ทั้งนั้น แม้กระทั่งวันธรรมดาชีวิตก็ยังดูพิเศษ luxury มากๆครับ คนที่ หนึ่ง มูนา อัลซารูนี ซินเดอเรลล่าไทยในดูไบ แต่งงานเป็นภรรยาของอภิมหาเศรษฐีเบอร์ต้นๆ ของประเทศอย่างหม่อมราชวงศ์อาเมนู อัลซารูนี ผู้พลิกชีวิตของมูนาจากสาวธรรมดาธรรมดาสู่ชีวิตฟู่ฟ้าในคฤหาสน์หลังงาม กับตำแหน่งสะใภ้คนโตในอาณาจักรมหาเศรษฐี แรกๆ มูนานั้นต้องปรับตัวหลายอย่างครับ จากที่เคยทำงานนอกบ้าน เปลี่ยนมาเป็นคนดูแลความเรียบร้อยในบ้าน เหมือนควีนของคฤหาสน์ มีคนรับใช้คอยห้อมล้อมมากถึง สิบหก คน ส่วนการแต่งตัวต้องเน้นประโคมเครื่องเพชร เครื่องประดับให้มาก จะได้เป็นหน้าเป็นตาแก่สามีครับ โดยทุกเดือนสามีจะเปย์เงินให้ใช้ราว สิบ ล้านบาท อยากได้อะไรก็แค่บอก จะเพชร พลอย รถหรู หรือบ้านใหม่ ก็พร้อมที่จะเนรมิตให้ทันที